3 เงื่อนไขหลักที่คนทำประกันสุขภาพถูกบริษัทประกันปฏิเสธไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ มีอะไรบ้าง 1. ลูกค้าหรือคนที่มาทำประกันนะคะ มีประวัติโรคประจำตัวมาก่อน หรือเป็นโรคกลุ่มที่รักษาแล้วยังไม่หายขาดค่ะ กลุ่มนี้นะคะ บริษัทก็จะปฏิเสธความคุ้มครองทันทีค่ะ 2. กรณีที่เข้ารับการรักษาเพื่อความสวยความงาม การทำศัลยกรรมหรือเสริมความงาม การคลอดบุตร การรักษาเพื่อการมีบุตร การรักษาที่ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบัน เช่น ฝังเข็ม นวด การดื่ม การกินยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับการรับรอง กลุ่มนี้ก็จะถูกบริษัทประกันปฏิเสธไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ 3 กรณีนี้สำคัญมากๆเลยนะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าตั้งใจปกปิดให้ข้อมูลสุขภาพอันเป็นเท็จนะคะ ภายหลังการได้รับการอนุมัติและได้รับความคุ้มครองไปแล้ว หากบริษัทสืบทราบได้ว่าข้อมูลนั้นไม่เป็นจริง บริษัทมีสิทธิ์ไม่ให้เงินค่าชดเชยและไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลได้เลยทีเดียว รวมไปถึงยกเลิกสัญญาประกันสุขภาพนั้นด้วยนะคะ คุณลูกค้า เห็นไหมล่ะคะ 3 เงื่อนไขที่คุณอาจจะถูกปฏิเสธจากบริษัทประกันเมื่อทำประกันสุขภาพสำคัญมากๆค่ะ และถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีความสนใจที่อยากทำประกันสุขภาพ และกังวลว่ามีประวัติสุขภาพและจะทำได้หรือไม่ พี่อุ้มยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ